สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเกศวรินทร์ มะปรางก่ำค่ะ
ดิฉันนางสาวเบญจวรรณ วันทวีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาทำการทดลองการหาระยะเวลาการก่อตัวของปูนซีเมนต์ ไฮดรอลิกโดยเข็มไวแคต
การทดลองการหาระยะเวลาการก่อตัวของปูนซีเมนต์ไฮดรอลิกโดยเข็มไวแคต การเตรียมซีเมนต์เพสต์ ชั่งปูนซีเมนต์ 500 กรัม ตวงน้ำประมาณ 25% ของน้ำหนักปูนซีเมนต์ เตรียมถาดผสม จากนั้นเทปูนที่ชั่งไว้ลงในถาดผสม และค่อยๆเทน้ำที่เตรียมไว้ลงในถาดผสม ปล่อยทิ้งไว้ 30 วินาทีเพื่อให้ปูนซีเมนต์ดูดน้ำ หลังจากที่ปูนซีเมนต์ดูดน้ำแล้วก็ทำการผสมซีเมนต์เพสต์เลยค่ะ การหล่อตัวอย่าง นำซีเมนต์เพสต์ที่เตรียมไว้ ปั้นเป็นก้อนกลมๆ แล้วโยนไปโยนมา 6 ครั้ง อัดก้อนปูนซีเมนต์ลงในโมลด์ จากนั้นวางโมลด์ให้ปลายด้านใหญ่ลงบนกระจก แล้วใช้เกรียงเหล็ก ปาดปูนซีเมนต์ที่ล้นออกมาจากด้านเล็กให้เรียบ การหาระยะเวลาในการก่อตัว วางโมลด์ที่บรรจุซีเมนต์เพสต์ไว้ใต้เข็มขนาด 1 มิลลิเมตร เลื่อนให้ปลายเข็มแตะผิวของซีเมนต์เพสต์และปรับเข็มชี้ให้อยู่ที่ขีดศูนย์ จากนั้นปล่อยให้เข็มจมลงในซีเมนต์เพสต์แล้วอ่านค่าระยะการจมของเข็มหลังจากปล่อยแล้ว 30 วินาที ทำเช่นเดียวกันทุกๆ 15 10 และ 5 นาที จนกว่าจะได้ระยะการจมของเข็มเท่ากับ 25 มิลลิเมตร ในการปล่อยเข็มแต่ละครั้ง ปลายเข็มจะต้องอยู่ห่างจากรอยเข็มเก่าไม่น้อยกว่า 6 มิลลิเมตร และห่างจากขอบโมลด์ไม่น้อยกว่า 10 มิลลิเมตร ระยะเวลาตั้งแต่เริ่มผสมจนกระทั่งถึงเวลาที่ทดลองที่เข็มไวแคตจมลงในซีเมนต์เพสต์ 25 มิลลิเมตร คือค่าการก่อตัวระยะต้นค่ะ